สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องสู่คู่สู่คุณพบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพ้อกันในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบพ้อกันมื้อนี้มีตัวเลขคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยจ้ะ จอมือจอเว้นละจ้าจอมือจอเว้นมือเฮงมือปังมือดังมือรวยละจ้า ผู้ใดฝันเด็ดฝันดีฝันดังในเนาะค่ะผู้ใดอยากวางตัวเลขในช่องสามารถเนาะค่ะ แอด ไอ ดี ไลน์ คิว อาร์ Code อยู่ในคลิปนี้จ้า คิว อาร์ Code ไลน์ส่วนตัวทางสาวบานาเด้อค่ะ ผู้ใดอยากแบ่งปันแนวทางก็สามารถทักทายมาได้เลยจ้า บ่ว่าจะเป็นสูตรหวยคำนวณ เลขความฝันแม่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 นฝันได้ตัวแดงจึงกึ่งก็อย่าลืมแบ่งปันกันเด้อค่ะ คลิปนี้เป็นตัวเลขโค้งสุดท้ายทางลุงทรงจ้า ลุงทรงเพิ่นได้ส่งตัวเลขมาฝากมาตอนให้สาบนาฟันโค้งสุดท้ายฟันแข็งๆอัดหนักๆว่าสันว่าว่าสันว่างวดนี้จังใดกับปังแท้ๆว่าสัน สาบนาก็เลยหยิบยกตัวเลขทางลุงส่งเนาะค่ะตัวเลขโค้งสุดท้าย จ้ะก็พิจารณาเบิ่งแต่ว่าสาบนาจะ ทวนตัวเลขเนาะค่ะที่เพิ่นให้มาแต่ต่องวดก่อนว่าตัวใดเนาะค่ะพี่น้องสิได้เข้าใจฟังให้จบฟังให้เข้าใจเด้อพี่น้องจ๋าก่อนสินำไปลงทุนจ้ะเอาค่ะสิไปเบิ่งตั้งแต่ต้องวดก่อนว่าเพิ่นให้ตัวใดมาแน่เนาะค่ะเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งโค้งสุดท้ายที่เพิ่นส่งมาให้จ้า อันนี้เป็นตัวเลขลุงทรงเด้อค่ะตั้งแต่ต่องวดที่เพิ่นส่งมาให้ที่สาบนาได้ลงคลิปไปก่อนหน้านั้นจ้ะในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกเจ็ด วิ่งบนล่างเพิ่นฟันมาแปดกับห้าจ้า จับคู่ให้มีแปดศูนย์ แปดสาม แปดห้า สามห้า ศูนย์ห้าแล้วกะสามศูนย์จ้า หลักร้อยให้ศูนย์กับแปดเด้อค่ะ จับคู่ให้ศูนย์แปดห้าศูนย์แปดสามแปดสามห้าจ้ะ อันนี้ตัวเลขตั้งแต่ต่องวดเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิให้ไปเบิ่งค่ะเพิ่นส่งข้อความมาให้สาวบานา แต่ว่าเพิ่นกะบ่สะดวกให้สัมภาษณ์เนาะยากหลายแนวหลายอย่างกะเลยสิให้เบิ่งแล้วกะสิเขียนใส่กระดาษ ให้เบิ่งค่ะโค้งสุดท้ายสำหรับลุงส่งโค้งสุดท้ายไปเบิ่งพร้อมๆกันจ้าตามนี้จ้าตัวเลขที่ลุงส่งเนาะค่ะเพิ่นส่งมาให้สาบนาโค้งสุดท้ายค่ะ เนี่ยจ้ะ โค้งสุดท้ายเนาะค่ะในงวดวันที่สิบหก พฤษภาคมหกเจ็ดวิ่งบนล่างกะยังเป็นแปดกะหาคือเก่าล่ะพี่น้องแต่เพิ่นเพิ่มเติมคือเลขในตารางมาก็คือมีสามมีห้ามีแปดมีห้าจ้ะ จับให้เน้นๆแข็งๆเลยค่ะแปดสาม ห้าสาม แปดห้าแล้วก็ห้าห้า ที่เพิ่นเน้นๆนี่เพิ่นขีดสีแดงไว้สองขีดนี่พี่น้องแปดห้ากับห้าสามจ้ะ หลักร้อยก็ยังคงเดิมค่ะศูนย์แปดห้า ศูนย์สามแปดและห้าเออและแปดห้าสามจ้ะ โชคดีนะครับลุงทรงว่าไปกลับด้วยนะว่าสันว่าเพิ่นบ่ค่อยมีเวลาค่ะสาบนานัดเพิ่นไปเพิ่นกับอ่าบ่มีเวลาเพิ่นว่าสาวบานานำไปเสนอเลยค่ะปัง ปังแน่นอนว่าสันว่าเอาค่ะเดี๋ยวสิไปเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนเนาะค่ะ นี่เด้อค่ะเด้อตัวเลขโค้งสุดท้ายทางลุงทรงสาบนาได้คัดลอกใส่กระดาษให้ชัดเจนแล้วจ้า ในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกเจ็ด วิ่งเงินแสนเนาะค่ะบนล่างแปดก็หาแต่ว่าเพิ่นเน้นขีดเส้นใต้สองเส้นคือเลขแปดเด้อค่ะเน้นไปที่แปด เลขในตารางแถวด้านบนมีเลขสามกับเลขห้าแถวด้านล่างมีเลขแปดกับเลขห้าซ้ำกันเด้อค่ะ แล้วก็ จับคู่ให้มีแปดสาม ห้าสามแปดห้าแล้วก็ห้าห้าเพิ่นให้มาแค่นี้จ้ะแต่เพิ่นขีดเส้นใต้ให้สองเส้นก็คือห้าสามกับแปดห้าที่เน้นบนเด้อค่ะเน้นเน้นบน บนล่างนั่นแหละพี่น้องจ้ะ หลักร้อยเพิ่นก็ให้มามีศูนย์กับแปดจ้ะแต่เพิ่นก็ขีดเส้นใต้ให้ศูนย์เด้อเพิ่นเน้นศูนย์จับคู่ให้สามตัวศูนย์แปดห้าศูนย์สามแปดและแปดห้าสามแต่เพิ่นสิเน้นให้สองหางคือศูนย์แปดห้าและศูนย์สามแปดจ้ะ เอาอย่าพลาดเด้อพี่น้องสำหรับตัวเลขลุงทรงจ้ะ เลขวิ่งเพิ่นกะยังบ่หลุดเด้อเดินดีอยู่จ้ะแต่จับคู่งวดว่างหันหลุดจากที่เดินดีมาสามงวดติดเด้อค่ะสำหรับเลขจับคู่นี่ค่ะเดี๋ยวสิให้เบิ่งอ่าต่องวดกับโค้งสุดท้ายเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิเขียนกำกับอันนี้ต่องวดเด้ออันนี้โค้งสุดท้ายจากฟังนี่โค้งสุดท้ายอันนี้ต่องวดจากฟังนี่ ค่ะแคปหน้าจอสำหรับตัวเลขลุงส่ง เนาะค่ะ โชคดีปลดหนี้ทุกคนนะคะทั้งลุงเซ็งบอกว่าให้ปลดหนี้เด้อเลขวิ่งเงินแสน ผู้ใดมักกะจัดจ้ะสำหรับสายวิ่งจังใดก็อย่าพลาดเป็นเด็ดขาดจ้ะ ลุงทรงแม่นๆจ้าหลักลอยงวดวังหันกะเขาเด้อพี่น้องจ้ะหลักลอยเพิ่นกะแม่นจ้า จับลองเบิ่งพี่น้องค่ะจับเบิ่ง เนาะค่ะ ก็เช่นเดิมค่ะแนวทางเด้อพี่น้องสูตรหวยคำนวณมีเขามีหลุดจ้า มักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กริ๊งๆนะคะแชร์การเปิดค่าการมองเห็นจ้า กะรอเด้อค่ะคนฝันแม่นๆห้าหกศูนย์ก็ยังมีคนถามมาหลายจ้ะรอค่ะรอว่าโค้งสุดท้ายเพิ่นจะฝันหยังบ่ค่ะเพราะว่าสาบนายังบ่ได้เจอเพิ่นเด้อค่ะ รอฟังว่าโค้งสุดท้ายเพิ่นจะฝันหยังบ่ถ้าแม่นว่าผู้ใดพลาดคลิปเพิ่นก็สามารถเลื่อนดูได้นะคะทั้งตัวเลขคนฝันแม่นๆห้าหกศูนย์มีสองคลิปที่สาบนาลงก็คือความฝันของเพิ่นทั้งสองคลิปเนาะจ้ะ แต่ก็รอเบิ่งว่ามื้ออื่นนี่ อ่ามื้อสุดท้ายนี่เพิ่นจะฝันหยังบ่วันที่สิบหกนี่เพิ่นจะฝันหยังบ่เนาะค่ะนี่มื้อนี้ก็หัวกับวันที่สิบห้าแต่ว่า เอฟ ซี แฟนช่องก็ยังถามตัวเลขโค้งสุดท้ายของคนฝันแม่นๆห้าหกศูนย์อยู่ ก็ยังบ่ได้ตามเด้อพี่น้องจ้าคลิปนี้ยังเป็นตัวเลขลุงส่งโค้งสุดท้ายจ้าฝันให้เน้นๆแข็งๆ จังใดกับปังแท้แน่นอนปลดหนี้แน่จ้า ก็ให้ขึ้นชื่อว่าโค้งสุดท้ายลุงส่งเลขปลดหนี้ก็แล้วกันเนาะจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องค่ะ ตามนี้เลยจ้าแคปหน้าจอจ้า หรือผู้ใดเนาะค่ะ มีแนวทางอยากวางในช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน สามารถ add ไอ ดี ไลน์ คิว อาร์ Code เนาะค่ะ เนี่ยจ้า ปักอยู่ในคลิปนี้ล่ะ เป็น คิว อาร์ Code ไลน์ส่วนตัวจ้ะ สามารถ add แล้วทักทายมาบอกมาฝากมาตอนกันได้จ้ะบ่ว่าจะเป็นสูตรหวยคำนวณแม่นๆ ความฝัน เลขมีที่มาเลขผีบอก หรือว่าเลขบอกบุญเนาะค่ะผู้ใดอยากมีตัวเลขบอกบุญเนาะค่ะ อยากมาแบ่งปันเนาะเป็นแนวทางเนาะค่ะ เป็นสะพานบุญสร้างวัดสร้างวาหรือว่าสร้างสถานที่ใดก็สามารถ add ไอ ดี ไลน์เนาะค่ะนำตัวเลขมาแบ่งปันเป็นตัวเลขบอกบุญได้จ้า คลิปนี้ก็ขอบุญขอบคุณทั้งลุงทรงเนาะค่ะ ที่นำตัวเลขมาฝากมาตอนแม่นว่าบ่มีเวลาปานใดลุงทรงกะยังส่งตัวเลขมาโค้งสุดท้ายให้อยู่ขอบบุญขอบคุณหลายๆกะขอให้เพิ่นเฮงๆปังๆรวยๆคือกันเช่นกันเนาะสำหรับตัวเลขปลดหนี้ลุงส่งโค้งสุดท้ายจ้ะเอาพี่น้องในคลิปนี้เนาะค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาบนาก็ขอให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนเฮงปังดังรวยสู่คู่สู่คน เงินไหลกองท้องไหลเข่า สาธุสาธุคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้พอกันคลิปหน้าอย่าลืมเด้อค่ะ มักกะฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กริ๊งๆ เป็นกำลังใจให้เนาะค่ะ คลิปนี้ไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ